มันก็ยังถืกคือเก่าอยู่นะครับ โดดโดด โดด ทวนทวนทวน เออครับ
เอายาไม่นั่นไม่ใช่ยาย
ตาโถ พุทธพุทธพุทธ
นะยา
ปะโถปะโถปะโถ
นี่ละ
ถืกกัก จังไดโดดโดดดีคือเก่าดงแดงดงแดง โดดโดด อืม
หนาวหมอกจางจางไอดินกลิ่นฟางยังค้างในใจ หอมเอ่ยหอมกลิ่นข้าวไหม้น้ำตาสิไหลยามคิดฮอดบ้าน
บ่ลุงคุณแม่ล่ะมึงเดี๋ยวไปดู ข้างน้ำแห้งสิ พูนทางน้องคุณ ป่ามันคือบ่บ่
แม่บอกเตียกับถือคักแล้วแต่ เงียบ
มันก็ถือได้เลยแค่ละตัว
โดดโดดดึงดังดึงดังดงเด้งเอาเอา เอา พุ่นครับ อาญะอยู่บาดเนี่ย เกินคำสิบรรยายนะครับได้หลายแฮง หลายคนก็ คอมเมนต์นะครับ เข้ามาในช่องคอมเมนต์ทั้งทั้งเอ่อเพจ Facebook ทั้ง YouTube นะครับว่า เป็นหยังผมคือพากย์นะครับผมคือพากย์บ่บ่มันบ่เป็นตาห่าวตาจั่นนะครับว่าซั่น
ขึ้นใส่เดี๋ยวนี้ไม่มีถึงวันละตัว
จักสิว่าจั่งใดล่ะครับมันเป็น คาแรกเตอร์นะครับ <laughs> มันเป็นแบบ
นั่นดอกเดียว
คำพูดประจำตัวผมเนาะมัน ผมก็เป็นคนพากย์บ่ค่อยตื่นเต้นอิหยังปานใดครับผม อยู่บ้านปกติผมก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าปานใดครับผม ตั้งแต่ผมมาถ่ายคลิปนี่แหละครับ ผมส่งนะครับ ได้ ได้เว้า ได้นัว เว้านัวหัวม่วนนะครับ หลายคนก็ถามว่าบ่อายบ่นะครับ ว่า มาเว้าอยู่กับกล้องนะครับ ผู้เดียว มันช่วงแรกๆก็มีแหน่อยู่ล่ะครับ หลังๆนี่ก็มีคือเก่านะครับ <laughs> หลังๆก็บ่ บ่ค่อยชินปานใดดอกครับ ก็เฮ็ดไปตามจั่งซี้ล่ะครับ ถนัดจั่งซี้เดะ นะครับ ถนัดมาจั่งซี้ มักงานแบบนี้นะครับ ก็เฮ็ดไป ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งล่ะครับ
มันบอกยายอ้วนเอายามาให้กินน้ำเด้อ
โดด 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 ทวน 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 เออ ครับ
เอายาไม่น้ำไม่ได้ยาย
ตาโถ พุดะพุดะพุดะ
นะยาย
ปะโถ ปะโถ ปะโถ
นี่ละ
ถืกคัก บาทเดียวกับแปสิบ่เบิดนะครับ ตักบาทเดียว มันหนักนะครับ
โอ้น้ำแข็งน้ำแข็งอ้วนน้ำแข็งกับเกลือ ซื้อไว้หมดแล้วก็ได้มาจากอัน
ถามว่าเพิ่นหาไปได้หลายหลายจั่งซี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังนะครับ ห่าลางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกนะครับ ห่าลางคนก็เอาไปเฮ็ดปลาแห้ง นะครับ ส่วนหลายก็เอาไปแปรรูปล่ะครับ ปลาสด ตัวใดบ่สดแหน่เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกนะครับ ปลาแดก ปลาส้มนะครับ
น้ำแข็งกับเกลือมันค่อยลืมแม่ยายเอามาให้น้ำเนี่ย ค่อยลืม เอาแล้วเธอเดียวใดมันคือพ่อแต่ละอย่างแหม่
ไปเบิดป่าบัดที่เนี่ยคือว่าถือ
หนูลำไผ่คือบิดจัดจังที่มัน
เราอยู่หันตัวนี่คนบ่ปากคนถือเนาะ
บ่ปากจังเที่ยสิ
ก็แค่เราบอกเขาไป
คือว่าบ่เป็นสิ
ถ้าเบิ่งแต่สะดุ้งอื่นนะครับ สะดุ้งเจ้าของไทยก็บ่ได้อวยกล้องใส่นะครับเนาะ <laughs> เพิ่นก็ถืกกันซุคนนะครับ แต่ว่าได้ตั้งกล้องก็กล้องเดียวนะครับ ก็สิอวยไปอวยมาก็สิวิน
มีคนหลาย
วัดพระ เอาไปมาดอกมันเพราะว่า มันนี่เขาเจ้าสิทำมันนั่นวัดเนี่ย
ยังมาคนหลายบ่ได้เอา
คนสิทำความสะอาด
ต้อง
ของไปส่ง
กั้นใจครับ กั้นใจถ่ายแต่ <laughs> สะดุ้งด่างเดียว แล้วจั่งค่อยหันหาอวยหาสะดุ้งนะครับ ด่างอื่น ด่างนี้ก็พอถืกอยู่นะครับ แต่ด่างถืกคักแม่นฝั่งพู้นล่ะพู้น เดี๋ยวผมสิหามุมอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งสะดุ้งด่างนี้ไปก่อนนะครับเนาะ
หากันกันเขาเรียกก่อน สองโมงเลย โทรไปมีคนหลายบ่เฮ็ดงาน
มันก็ยังถืกคือเก่าอยู่นะครับ ปลาน้ำพวยก็ มันน่าสิเป็นปลาตัวน้อยจักหน่อยนะครับ ลอดสะดุ้ง บ่คือปลาน้ำพองนะครับเนาะ อืม ยังถืกอยู่คือเก่านะครับ น้ำพองขึ้นมาอีกนะครับ รอบนี้ก็ เอ่อ ทยอยขึ้นนะครับ ค่อยค่อยขึ้นเนาะ อาจจะขึ้นบ่เร็วปานใดครับ มาแต่ ไอ้น้ำพวยนะครับ น้ำพลอยยัง เอ๊ะ น้ำพองยังบ่สอดนะครับ จั่งใดโดด โดดอีกคือเก่า ดงเด้งดงเด้ง โดด โดด อืม นะครับ
ฮอดมื้อผ้าป่าตรุษจีนพู้นเด้อสิเมือบ้าน เฮา พร้อมหน้ากันอยู่พาข้าว มีสุขมีเศร้าเล่าสู่กัน ฟัง